สวนไผ่อยู่สบายสวัสดีครับ คาดว่าน่าจะสิ้นเดือนนี้พอดีครับ เอฟ ซี น่าจะสิ้นเดือน เพราะว่าอย่างว่าติกาบเริ่มคูแล้ว กาบเริ่มคูออกแล้ว กำลังไล่ทำความสะอาดอยู่ มีแต่มีแต่ต้นงามๆเลย มีแต่ตอกงามๆ ยายกับลูกชายหลายก็ลุยจังเลย โอ้ยแต่ต้นงามๆ บ่ได้ไปไส มา ดูแล มาดูแลแล้วก็ บำรุงรักษาต้นพันธุ์คือเก่าครับ เอฟ ซี ครับ ต้นพันธุ์ ย่างเลาะย่างหาเอาอยู่ทุกมื้อนั่น ย่างเล็มย่าง ถูย่างไถ ที่สำคัญคือเอาเงามาทับอยู่ทุกมื้อ กระทับห้อย ย่าง ย่างเบียดย่างสีกันอยู่ทุกมื้อนี่เลย ย่างเบิ่งแต่ละกอโอ้ นี่ก็คือยังเก็บหน่ออยู่ นี่แหละคือเป็นวิธีเบรกอย่างดีเลย เป็นวิธีเบรกหน่อได้อย่างดีอย่างดี ก็พอดีได้เซาเมื่อยพร้อม เพราะว่า เอฟ ซี สั่งต้นพันธุ์นี่แหละก็เลยได้เซาเมื่อย เอฟ ซี เขาถามครับ เออขออนุญาตนั่งซะก่อนอึ๊บ ส่งเมื่อย แน่นหนา แน่นหนา ว้า นั่งซะมีแห้งก่อน เอฟ ซี เขาถามมาอีกว่า ปลูกช่วงเดือนตุลาพฤศจิกา ได้รดน้ำบ่ เพิ่นว่าครับ เอฟ ซี ก็คือปกติของไผ่ เวลาตอนเขาปลูกเริ่มแรกๆเริ่มเขาปลูกที่แรกนี่คือต้องจังได้ก็ต้องมีน้ำครับ มีน้ำหด มีน้ำขุดหลุมแล้วก็เอาน้ำลง ปกติเลยเฮ็ดคือเก่า บ่ว่าสิเป็น เดือนกุมภามีนามกราเมษาพฤศจิกาธันวาอิหยังก็ว่าไป ทุกๆเดือนที่เขาปลูก ทุกๆเดือนที่เราปลูกเราต้องมีน้ำมีน้ำใส่หลุม มีน้ำใส่หลุมแล้วก็ ยอกคือเก่าครับจับหาก ไผ่เนี่ยยอกยอกยอกคือเก่าคือทุกๆ อี พี ที่ สวนไผ่อยู่สบายได้ แนะนำแล้วก็ได้ได้เฮ็ดให้ เอฟ ซี เฮาได้รับชมเบิ่ง นั่นล่ะก็คือเฮ็ดแบบนั้นตลอดเลยเฮ็ดคือเก่าเลย บ่ว่าเดือนใดก็ต้องเฮ็ดต้องมีน้ำแล้วก็ยอก หลังจากนั้นช่วงนี้คือมีมีความชื้นของฝน ฝนอาจสิตกแน่ก็คือหลังจากที่เฮายอกแล้ว เฮาปลูกเสร็จแล้วคุ้มฟางคุ้มหญ้า อิหยังเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เอฟ ซี หลังจากนั้นเราก็ ปล่อย เพราะว่าอากาศดินเพิ่นชื้นหดจักเที่ยหนึ่ง จักสองสามมื้อสี่มื้อ ห้ามื้อหรืออาทิตย์หนึ่งเฮาก็จั่งย่างมาเบิ่งครับ เอฟ ซี ครับ ย่างมาเบิ่งเหงาย่างมาซูนย่างมาเคลียร์มา อ่าพิจารณา จั่งใดเฮาก็ต้องย่างผ่านมาอยู่แล้วจั่งใดเฮาก็ต้องเข้า เข้ามาพิจารณาเบิ่ง บ่เบิ่งยามมื้อเว็น ก็เบิ่งยามมื้อเช้าบ่เบิ่งยามมื้อเช้าก็ยามบ่ายยามแลง หรือ ว่างยามมื้อคืนก็ออกมาเบิ่งยามมื้อคืนได้ สัมผัสเบิ่งร่องรอยว่าเหง้าของเพิ่นน่ะมันสิมีความชุ่มชื้น จากดินจากน้ำจากอิหยังนี่ยังมีความชุ่มชื้นบ่ ถ้ามันยังชุ่มชื้นอยู่ก็แสดงว่าไผ่เฮาโอกาสรอดก็คือ ก็สิเป็นผลดี เป็นผลดีสำหรับปลูกยามนี้ต้นพันธุ์เฮา คือนี่คือเอ่อ เฮาเฮาอั่นไว้จงไว้เดือนใดนี่นะ
เดือนมิถุนา มิถุนา
ก่อนมิถุนาเดือนอิหยังวะ
พฤษภา
พฤษภา <laughs> โอ้กูปวดหัว พฤษภา ปลายพฤษภาที่ที่สวนไผ่อยู่สบายจง จงต้นพันธุ์ ปกติหน้านี้ ปกติแล้วนะครับ เอฟ ซี สิเว้าให้ฟังเลยว่า หน้านี้ สิบ่ค่อยมีต้นพันธุ์ ถ้าบ่จอง ถ้า เอฟ ซี บ่จองหน้านี้จะบ่มีต้นพันธุ์ขุด แล้วก็จะบ่มีปลูก เป็นหยังจังว่าจังซั่นครับ เอฟ ซี มานั่งคุยกันคักๆ เพราะว่า ช่วงช่วงนี้ปกติแล้วนะ ปก ปกติแล้ว โดยทั่วไป โดยทั่วไปแล้ว เขาเพิ่งจะไว้ต้น เพิ่นหัวกะไว้ต้นพันธุ์หรือไว้ลำ หัวกะพักเพิ่งจะหยุดเพิ่งจะพักนั่นเองครับ เอฟ ซี ปกติแล้วเนี่ยเดือน เดือนเอ่อ อันนี้เดือนอิหยังกันยา กันยาตุลา ประมาณเดือนตุลาพฤศจิกา ประมาณเดือนตุลา เขาเพิ่งจะไว้ต้นพันธุ์ ไว้ต้นพันธุ์แบบใดก็คือหัวกระจง โอ้ภาษาอีสานบ้านเราก็คือเพิ่งจะจงล่ำ เพิ่งจะจงล่ำไว้ จงไว้ทำไมก็เพื่อจงจงไว้เพื่อที่สิไปตัดแต่งเอาหน่อนอกฤดู เป็นสาเหตุที่เฮาได้มาเฮ็ดคลิปแล้วก็มานั่งคุยกันอยู่มื้อนี้ก็คือว่า หน้าที่ปลูก หน้าที่พอเหมาะที่จะปลูก ทำไมถึงไม่มีต้นพันธุ์ ถึงเวลามีต้นพันธุ์ทำไมถึงปลูกยาก มันมีอยู่สองอย่างครับ เอฟ ซี อย่างแรกก็คือ คนที่ปลูกไผ่นี่ คนที่ปลูกหน่อไม้แล้วก็เก็บหน่อสดขาย เพิ่นสิเอา เพิ่นสิเก็บหน่อ ขายอยู่ตลอดขายไปอย่างว่ามันคือ มันบ่ขาดจังหวะเวลาขาย ขายไปเรื่อยๆ ขายไปจนกว่าจะฮอดเดือนกันยาเดือนตุลา เขาถึงจะพัก พักเบรก คือ คือพักให้ ให้กอไผ่เนี่ย ได้มีความ สมบูรณ์ภายในกอ ได้ปรับสภาพของกอ ได้ปรับสภาพของหน่อ ที่จะพร้อมที่จะออก หน่อนอกฤดู ภายในต้นปีหรือปีหน้า ประมาณนี้ครับ เอฟ ซี มันก็เลยเป็นช่วงจังหวะที่ เอฟ ซี เขาก็ถามมาว่า เอ่อ ปลูกเวลาปลูกไผ่เนี่ย เราปลูกช่วงจังหวะของเดือน เดือนไหนถึงจะพอเหมาะ ปลูกไผ่เนี่ยปลูกได้เบิดทุกเดือนครับ เอฟ ซี ขอให้มี ต้นพันธุ์ ที่สำคัญก็คือที่อย่างที่ผมยกตัวอย่างมานั่นล่ะ ฮอดยามปลูกบ่มีต้นพันธุ์เพราะว่าเพิ่นค่าหักหน่อขาย แต่ว่าฮอดยามปลูกยังยาก ปลูกจั่งใดจั่งว่าปลูกยาก ยามที่อากาศมันเย็น อากาศมันหนาวหรือช่วงนี่ล่ะ ช่วง ธันวา ธันวามกรา เข้ากุมภานี่ ต้นกุมภานี่ ช่วงนี้ปลูกได้ครับคือกัน ปลูกได้เหมือนกัน แต่ว่ามันจะปลูกยากหน่อย เพราะว่าถ้าปีใดอากาศเย็นจัดนี่ หน่อไม้เขาจะติดยาก เพราะรากเขาจะไม่เดิน เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องเตรียมฟาง เตรียมหญ้า เตรียม หนังยางใส่ถุงพลาสติกคลุมไปแล้วก็มัดมัด คือจังสวนไผ่อยู่สบายได้เฮ็ดคลิปแล้วก็แนะนำมา แต่ละ อี พี นั่นแหละครับ เอฟ ซี ครับ บัดที่นี่ ทำไมสวนไผ่อยู่สบายถึงได้ มีต้นพันธุ์พอดีเหมาะ เหมาะพอดีกับช่วงที่จังหวะที่สิปลูก มาฟังกัน เพราะว่าสวนไผ่อยู่สบายได้เริ่ม จงต้นพันธุ์ตั้งแต่เดือนปลายเดือนพฤษภามาหามิถุนา แล้วก็ไว้จนมาฮอดมื้อนี้ ซึ่ง ต้นพันธุ์อาจจะพร้อมพอดีที่จะ ปลูกภายในเดือน เดือนตุลาเดือนพฤศจิกาสองเดือน เอฟ ซี ปลูกติดแท้แน่นอน ก่อนที่ฤดูหนาวจะเข้ามา สวนไผ่อยู่สบายสิเร่งออกไปให้ เอฟ ซี เฮาทุกคนได้ ได้ได้ปลูก ได้ปลูกให้ได้ พยายาม ซึ่งช่วงเวลานี่สวนไผ่อยู่สบายได้ ได้ออกมา เบิ่งเหงื่อแตก ได้ออกมาดูแลแล้วก็ดูแลแล้วก็รักษาต้นพันธุ์ ให้กับ เอฟ ซี เฮาอยู่ตลอดดูแลทำความสะอาด แล้วก็สังเกตการณ์ไปพร้อม <laughs> เพราะว่าอยากอยากฟ้าวกล เป็นหยังจังว่าอยากฟ้าวกล เพราะว่าจักหน่อยมันมันสิได้ มันจะเข้าฤดู มันจะได้เข้าฤดูทำหน่อไม้นอกฤดูแล้ว สวนไผ่อยู่สบายก็เลยได้ฟ้าว ฟ้าวเลยฟ้าวออกมาเบิง ฟ้าวออกมาดูแลฟ้าวออกมาประคบประหงมแต่งกิ่งแล้วก็สังเกตการณ์อยู่ตลอดเวลา บ่อยากให้มันผิดพลาด แล้วก็พยายาม เบิ่งดูแลต้นพันธุ์ให้กับ เอฟ ซี ให้มันมีความสมบูรณ์แล้วก็ให้มันมีความแข็งแรงแข็งแรงที่สุด ลงไปตัดหญ้าข้างล่างมากครับ เอฟ ซี เล็งคือกัน ช่วงนี้เล็งหยังวะติเล็งตัดหญ้าคันแท้เล็งดูแลอันหญ้าขอบขอบแปลง อ่าริมริมแปลงไผ่ของเฮา ดูแลให้มันสะอาดเพราะว่าถึงเวลาที่เฮา โกนต้นพันธุ์อีหลีเฮาสิบ่มีเวลาเลย เฮาสิบ่ค่อยมีเวลามาดูแลเพิ่น กับบรรยากาศอยู่อยู่สวนเฮาคือเก่าครับ เอฟ ซี มื้อนี้เป็น เป็นอากาศที่ร้อนอบอ้าวแฮง ร้อนอบอ้าวแฮงเพราะว่า คือจั่งฝนสิตกมาอีกตอนบ่าย แบบร้อนนั่งนั่งอยู่ใน อยู่ในป่าขนาดอยู่ในป่าไผ่ก็ยังรู้สึกว่ามีเหงื่อ เหงื่อออกเต็ม เบิ่ง แปลกคนเฮานี่ก็ได้ เทิงๆมีมีอั่น มีหม้องไว้ให้ผมผมโป่งอยู่ก็บ่โป่งไหลลงมาพี่พี่มาเกิดอยู่พี่ครับ เอฟ ซี มาเกิดอยู่นำข้างมาเกิดอยู่นำทางกลางพี่ หม้องเทิงๆมีให้เกิดบ่เกิดโอ้ย เอา ก็คือเว้าเรื่องปลูก ตามที่ เอฟ ซี ถาม ว่าเวลาเราปลูกนี่เราสิใช้น้ำบ่ เอ่อเดือนนี้เดือนพฤศจิกาเดือน อัน เดือนตุลาเดือนพฤศจิกาหรือว่าเดือน กันยานี่ถ้าเรามีต้นพันธุ์ ช่วงนี้สามารถปลูกแล้วก็ติดได้ง่ายแล้วก็บ่ได้ซีเรียสเรื่องอากาศ เพราะว่าความ ความชุ่มชื้นความอบอุ่นหรืออุณหภูมิอิหยังต่างๆนี่มันสิเหมาะพอดีครับ เอฟ ซี ครับ แล้วก็สิบ่ค่อยได้รดน้ำพอเท่าใดเหมาะสำหรับคนที่ เอ่อ ขี้คร้านแหน่จักหน่อย ก็ว่าก็ว่าไปผู้ลางคนขี้คร้านปลูกยามนี่สิพอดีเลย ก็สิได้ดูแลห่างๆแต่ว่าที่สำคัญก็คือหญ้ามันโป่งเร็ว เวลาเราปลูกยามนี่ปลูกปลูกเวลาช่วงเดือนนั้นเนี่ยกันยานี่ หญ้าสิโป่งเร็วหญ้างามเป็นตาหน่ายฝนก็ดี ฝนก็ดีครับ เอฟ ซี เอาเดี๋ยวหงายขึ้นอีกจักหน้อยก่อน เอาทางนี้มัน ครับบรรยากาศอยู่สวนไผ่ของเราคุณยายก็จัดการ อ่าซ่อมแซมหรือว่าเบิ่งต้นพันธุ์ต้นใดที่ว่าบ่เหมาะสม หรือว่าบ่เป็นตาจ่งคุณยายก็จัดการคนกลออกเลย ขุดทิ้งว่าง่ายๆเอาทิ้ง ให้มันเหลือแต่ตอสภาพ อ่าตอที่มีความสมบูรณ์ แล้วก็แข็งแรงเอาไปให้ เอฟ ซี เฮา ทุกคน ทุกคนต้องได้ อ่าต้นพันธุ์ที่ดีแล้วก็มีคุณภาพ แล้วก็ ที่สำคัญเด้อครับ เอฟ ซี หน่อต้องออกให้เร็วที่สุด คือ มันเป็น เป็นมาตรฐานของสวนไผ่อยู่สบายที่ว่า เวลาเราเฮ็ดหยังเราต้องทำให้ดีที่สุด สิ่งที่มันออกมาต้อง ต้องได้มาตรฐานมาตรฐานของเฮานี่ ก็คือ มาตรฐานเดียวกันเบิดเลยบ่ว่าสิเป็นอ่าหน่อใหญ่หน่อน้อย มาตรฐานก็คือตาหน่อข้างล่าง ที่เฮานำส่งไปนี่ มาตรฐานเดียวกันเบิดเฮาต้อง เฮาคิดว่าเฮา เฮาบ่ทิ้งมาตรฐานต้นพันธุ์นะตอนนี้ สวนไผ่อยู่สบายก็ลุ้นอยู่คือกันครับ เอฟ ซี ลุ้นอยู่ ลุ้นว่าลุ้นแบบใด <laughs> ลุ้นอยากกล <laughs> ลุ้นลุ้นอยากกล ลุ้นฟ้าวอยากกลเพราะว่าฟ้าวอยากเฮ็ดเตรียมพร้อม ช่วงที่มันว่างช่วงกำลังเข้าเขียวนี่ ปกติปกปกติเลยทุกปีเลยสวนไผ่อยู่สบายสิเริ่มทำงาน เริ่มตัดแต่งตัดต้นลำแก่แต่งแหนงแต่งแต่งก่อแต่งลำไปเรื่อยๆ พอจังหวะช่วงเกี่ยวข้าวปุ๊บ เกี่ยวข้าวพอได้ฟางปุ๊บ หอบฟางมาใส่เหง้าจัดการทำหน่อนอกฤดูเลย แต่ช่วงนี้เฮาเฮายังขยับเฮายังบ่ายเฮายังจับยังเฮ็ดหยังบ่ทันได้ นอกเสียจากว่ามาตัด ตัดแหนงมาสับออกแหนงที่มันเป็นฝอยๆ อยู่ใต้เหง้าหรือว่าอิหยังเฮามาเฮ็ดออกให้มันสะอาด ตัดแต่งให้ให้มันสะอาดออกเสร็จเรียบร้อย ก็คือรอไปจนกว่า พร้อมขุดต้นพันธุ์ พอพร้อมขุดต้นพันธุ์ปุ๊บนั่นล่ะฮอดมื้อนั้นจั่งสิได้แต่ง ปีนี้อาจจะล่าช้ากว่าทุกปี ล่าช้าแบบใด คือการทำหน่อนอกฤดูอาจจะล่าช้าอีกสักหน่อย อาจจะล่าช้าไปสักเดือนหนึ่ง เพราะว่า เพราะว่ามันมันคาต้นพันธุ์ครับ เอฟ ซี คาต้นพันธุ์เราก็เลยแบบ อาจจะทำหน่อนอกฤดูแบบล่าช้าแหน่จักหน่อย แต่ทางนั้นก็คือพยายามสิเร่งฝีมือ จะพยายามเร่งฝีมืออย่างเต็มที่เพื่อที่เพื่อที่สิได้หน่อนอกฤดูไปให้ ลูกค้าเราได้ทันได้ขาย นั่นเองครับ เป็นกิจวัตรประจำวันแล้วก็เป็นงานเป็นงานประจำแล้วก็งานหลัก เป็นงานประจำและก็เป็นงานหลักของสวนไผ่อยู่สบาย ซึ่ง บ่ได้เฮ็ดหยังเลย ไอ้เสริมเสริมมากก็คือ เสริมเสริมมากก็คือมีแต่เฮ็ดนาครับ เอฟ ซี ทำนาบ้างแล้วก็ทำ อันสวนเงาะนี่ก็บ่บ่เอิ้นว่าทำดอกแค่ บินโฉบไปห้างเที่ยก็ ใส่แต่ความคิดพิ้ว ไป ใส่ความคิดไปไปยามสวนเงาะแต่ว่าตัวของบ่ได้ไปเด้คิดว่าแต่เจ้าของไปแล้วก็บ่ได้ไป มันมันแค่เป็น งานฉาบฉวยแบบว่าไปแน่นิดหน่อยปีหนึ่งเที่ยสองเที่ยที่เหลือไป คือจั่งปีนี้นะครับ เอฟ ซี บ่ได้นั่นเลย บ่ได้กินหมาก เพราะว่าหยังว่าติค่าหักแต่หน่อไม้หักหน่อไม้แล้วบ่ได้ อันหมากเงาะเฮาน่ะ สุกเต็มต้นปรากฏว่าเวลาสุกแล้วมีแมงมาเจาะหน่วยเพราะว่าเราบ่ได้ไปฉีดยา มีแมงมาเจาะหน่วยแล้วก็กินทุกหน่วยเลย คนก็เลยบ่ได้กินก็เลยเป็นความโชคดีของ อันแมง หนอนต่างๆที่เพิ่นเข้าไปเจาะกิน บ่เป็นหยังปีนี้ อาจถ้ามีเวลาก็สิแวะไปเบิ่งปีหน้าเพื่อเอาไว้ต้อนรับ เอฟ ซี เฮาผู้ใดอยากมาเล่นมายาม ไปกินเกาะเงาะฟรีได้อยู่สวนครับ แปลงนี้ก็คือไผ่สะดิ้ง แล้วก็คิดว่า คาดว่าเด้อครับ เอฟ ซี คาดว่าต้นพันธุ์ปีนี้น่าจะ น่าจะเต็มออเดอร์เฮาแล้ว เพราะว่าถ้าถ้าหลังจากนี้ถ้ามี เอฟ ซี เฮา อ่าสิติดต่อผมคิดว่าน่าจะจองไว้เป็นปีหน้า จองไว้คือจั่ง เอฟ ซี เฮาณปัจจุบันนี้เพิ่นก็จองแต่ปีที่แล้ว จนมาฮอดเดี๋ยวนี้ก็หัวก็สิได้เริ่มก่อนแม่นบ่ บ่แน่ อ่าปีหน้าสวนไผ่อาจเอ่อสวนไผ่อยู่สบายอาจสิจงตั้งแต่ เอ่อต้นพฤษภาหรือว่าประมาณปลายเมษาก็อาจสิจงเลย จงต้นพันธุ์เพราะว่าหยังติ อยากให้ เอฟ ซี ได้ปลูกได้ทันเวลา ได้ปลูกได้ทันเวลาคือฮอดหน้าฝนมาแท้ๆมันสิได้รู้จักว่าหม้องนี้หึมหม้องนี้บ่หึมหรือว่าหม้องนี้สิดูแลอ่าผืนแปลงของเราดูแลได้แบบใดเราก็จั่งสิได้มีวิธีแล้วก็ป้องกัน เปลี่ยนแปลงแล้วก็ดัดแปลงอ่าสภาพพื้นที่เราได้ทันท่วงที ว่าเราสิปลูกแบบใดไปแนวใด พา เอฟ ซี มา มาติดตาม อัปเดต ทุกมื้อแบบนี้คือเก่าล่ะครับ เอฟ ซี ครับ ไปเบิ่ง สิพาย่างเบิ่งเพราะว่า นั่งเซาเมื่อยโดนแล้ว แต่ละต้นนี่งามอีหลีสวนไผ่อยู่สบายเองสะอ่อนแฮงคือกันสะอ่อนสะอ่อน แต่ละต้นมันมันเกือบเกือบพร้อมแล้วเป็นหยังจังว่าเกือบพร้อมแล้วครับ เอฟ ซี นี่คืออย่างต้นนี่ สภาพน่าจะ น่าจะโอเค คือเอาที่ให้แน่ใจก่อนก็คือประมาณสิ้นเดือนนี้ เดี๋ยวแจ้ง เอฟ ซี ไปอีกเทื่อนึงต้นนี้ก็เกือบ หมายถึงว่าถ้าถ้าเวลาเฮาคนเนี่ยเฮาต้องพร้อมที่จะขุดออกให้หมดทั้งกอเลย เหลือไว้เฉพาะต้นที่เฮาเสียเฮ็ดนอนอกฤดูเท่านั้น ส่วนส่วนหนอที่เราเอาต้นพันธุ์ไว้เนี่ยคือคือเฮาอยากลงมือปั๊บนี่ขุดออกพร้อมกันทีเดียว ก็เลยเป็นที่มาของคำว่ารอไปก่อนสักครู่ ถ้าไปก่อนจักหน่อยครับ เอฟ ซี ช่วงนี้ให้ เอฟ ซี เตรียมพื้นที่ เตรียมพื้นที่ไผสี สำหรับ เอฟ ซี ที่จองต้นพันธุ์ไว้คิวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนี่ <laughs> เตรียมพื้นที่เลย เพราะว่าช่วงนี้สิระดมลุงป้าลูกหลาน มา ขุดซอยกันฟ้าวให้เพิ่นไปปลูกให้เพิ่นได้ทัน ทันเวลายังคือยังต้นนี้ต้นนี้เป็นร่องต้นนี้เด้ ต้นนี้ผิวผิวของเพิ่นนี่ผิวเนื้อของเพิ่นนี่เป็นร่องอยู่ต้นนี้ ต้นนี้จะแก่กว่าต้นนี้ ถ้าเฮากลเดี๋ยวนี้ปุ๊บมันก็สิได้จงเป็นเป็นฟังเป็นฟังไว้ จงเป็นนอเป็นยอไว้มันก็มันก็สิเหลือก็สิกลับมาเล็มก็สิขี้คร้าน เกิดการเล็มมากก็เลยสิเกิดการขี้คร้านเพราะฉะนั้นเฮาก็เลย จงไว้ให้ลำอ่อนที่สุดอยู่ในก่อให้เพิ่นแก่พร้อมขุดปุ๊บเฮาลุยเลยบัดนี้ครับ เอฟ ซี ลุยไปเป็นแถวเป็นแถวเป็นแถวเลย เอาเข้าไปเป็นแถวเป็นแถวเป็นแถวไปให้ เอฟ ซี เฮาได้ ได้ไปเป็นแถวเป็นแถวเลย สร้างความมั่นใจให้กับ เอฟ ซี ก็คือ เป็นต้นพันธุ์จากสวนไผ่อยู่สบายนี่แหละครับ สร้างความมั่นใจให้กับ เอฟ ซี เฮา ก็คือ เราเอาจากสวนของเราจริงๆเหมือนทุกปีนั่นแหละทุกปีเฮาก็เอาออกจากสวนของเฮา เฮ็ดคนคนไปเรื่อยเอาต้นพันธุ์ออกแล้วเฮาก็เฮ็ดหน่อนอกฤดูต่อ ไปแบบนี้เห็นบ่ ต้นนี้ก็พร้อมแล้วเด้น่าจะสิ้นเดือน นี่แหละอดใจรอเด้อครับเด้อ เอฟ ซี เด้อ ต้นนี้ก็อ่อนน้อยหนึ่ง คิดว่าอ่อนอยู่หน่อยหนึ่งเดี๋ยวให้เพิ่นต้นนี้พร้อม จักหน่อยก็พอดีน่าจะสิ้นเดือนนะพอดี เอฟ ซี นี่สังเกตที่ ที่สังเกตก็คือนี่นี่ตัวนี้ นี่แหละที่เว้ากับ เอฟ ซี อยู่ตลอดว่าอย่าเพิ่งใส่ปุ๋ยนะ รอให้ตาแหนงที่เพิ่นออกมานี่เห็นบ่นี่นี่นี่นำไปให้เบิ่งนี่ เพิ่นออกมาจากต้นนี้ ออกมาปุ๊บแล้วก็ออกมาแบบนี้นี่เห็นบ่ ในลักษณะถ้าเขาแตกตาแล้วก็มีแหนงออกมาแบบนี้นี่หัก หักบ่ขาดบอกง่ายๆครับ เอฟ ซี หักตรงกลางนี่หักหักแล้วมันไม่ขาด นั่นแสดงว่าหมายความว่าเขาต้องการสารอาหารอย่างเต็มที่แล้ว เฮาก็จังใส่ปุ๋ย ส่วนปุ๋ยนั้น ก็คือ ใส่เดี๋ยวเดี๋ยวสิพิมพ์บอกไว้ดีกว่าเนาะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวสิพิมพ์บอกไว้ดีกว่า ส่วนใส่ปุ๋ยนี่ก็คือใส่ ใส่น้อยๆสำหรับคนที่ปลูกใหม่ก็คือ ใส่น้อยๆใส่บ่อยๆบ่แม่นใส่น้อยๆใส่นานๆเด้บ่แม่นเด้ใส่ <laughs> นานๆใส่บ่แม่น <laughs> ใส่น้อยๆใส่บ่อยๆ เพราะว่าล่อเพิ่นกินไปเรื่อยๆหยอกให้เพิ่นกินคือเฮาป้อนข้าวเด็กน้อยนะครับ เอฟ ซี นี่ ถ้าลักษณะของเพิ่นนี่ถ้าแบบนี้นะ ถ้าสมมติว่าสวนไผ่อยู่สบายไม่ได้ขุดต้นพันธุ์นี่เอาปุ๋ยใส่แล้วเด้นี่ พร้อมโดนปุ๋ยเมื่อไหร่ปุ๊บออกหน่อทันทีนี่ครับ เอฟ ซี นี่ นี่ลักษณะใบจะเป็นแบบนี้เลยนี่ ถ้า เอฟ ซี เข้ามารับชมแล้วก็ย่างเบิ่งไปเรื่อยๆ เอฟ ซี หลายๆคนกำลัง กำลังนั่งอมยิ้มอยู่ก็มี อมยิ้มหยังวะติเห็นต้นพันธุ์แล้ว เห็นการการันตี เห็นการรีวิวของสวนไผ่อยู่สบายแล้ว เอฟ ซี หลายๆคนมีความหวัง บ่แม่นมีความหวังซื่อๆเด้ครับ เอฟ ซี ครับสวนไผ่อยู่สบาย พาท่าน ไปสู่ความหวังอัน อันเป็นจริง ในเวลาอีกบ่โดนนี้ เฮาสิ พ้นวิกฤตไปนำกันครับค่อยเฮ็ด ไปเรื่อยๆค่อยเฮ็ดค่อยหากินหาอยาก ไปเรื่อยๆคือยังสวนไผ่อยู่สบายบ่ได้เร่งรีบ บ่ได้เขียว ไปเรื่อยๆครับ เอฟ ซี ครับนี่เบิ่งโอ้ยแต่ละต้นเนี่ย เห็นแล้วเห็นมื้อใดออกมาเห็นแล้วก็งามเห็นแล้วก็สะออน เบิ่งไปเรื่อยแล้วก็เฮ็ดไปเรื่อยตัดแต่งดูแล ไปเรื่อยๆอันต้นใดที่ว่า บ่สมบูรณ์นี่คุณยายหอบออกเบิดเลยละอันลูกไส้ ล่ะหอบออกถิ่มคุณยายเป็นผู้สับ ส่วนเสียมมาแล้วครับ เอฟ ซี อยู่บ้าน เลยลืมเอามารีวิวเดี๋ยว กลับเข้าไปบ้านเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง นี่ ต้นที่เพิ่นบ่แข็งแรงหรือว่าต้นที่เพิ่น บ่บ่สมบูรณ์เฮาก็บ่เอาไปเฮาก็สับออกมา สับออกมาถิ่มแบบนี้ เอาเหลือไว้เฉพาะต้นที่สมบูรณ์ที่สุด เอาเหลือไว้เฉพาะต้นที่สมบูรณ์ที่สุด เอาไปให้มันได้ เอาไปปุ๊บให้มัน คือความสมบูรณ์นี่เว้าซื่อความสมบูรณ์ก็คือมาตรฐานของเฮานั่นล่ะครับ เอฟ ซี มาตรฐานของสวนไผ่อยู่สบาย บ่ว่าสิผลิตหน่อ บ่ว่าสิผลิตต้นพันธุ์ทุกอย่างต้องมีมาตรฐานของ ของสวนเฮาอยู่แล้ว แล้วก็คือจั่งเห็น เวลาปลูกแล้วเฮาบ่เคยถิ่มแนะนำเฮาเฮาบ่เคยถิ่มการแนะนำลูกค้า นำแนะนำเพิ่นอยู่ตลอดแล้วก็นำดูแลเพิ่น อยู่ตลอดอยู่ตลอดเพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดปล่อยถิ่ม เพราะว่า เพราะว่าซุมเฮาเฮ็ดแบบจริงจังแล้วก็เฮ็ดแท้ๆเฮ็ดอีหลี หน่อไม้สะดิ้งของแท้บ่แม่นว่าเอามาตั๋วขาย ขายแล้วก็หนีไปปิดเพจหนีคือหมู่เพิ่นบ่มีเดะ สวนไผ่อยู่สบายบ่มีนิสัยแบบนั้น เฮ็ดแล้วก็ต้องติดตามผลงานเจ้าของพร้อม ติดตามมาว่า ผลงานที่เฮานำไปเสนอเพิ่นเพิ่นเป็นจั่งใดเพิ่นเฮ็ดได้บ่เพิ่นไปได้สวยบ่หรือว่า เอ่อ เหตุการณ์มันเป็นจั่งใดเฮาก็สิได้แนะนำเพิ่นถูก ให้เพิ่นได้มีอาชีพเฮ็ดครับ เอฟ ซี ให้ เอฟ ซี เฮาทุกคนได้มีอาชีพเฮ็ด ถึงจะเป็นอาชีพที่ บ่ได้เฮ็ดพาเฮารวยกะด้อกะเดี้ยแต่ว่าเป็นอาชีพที่สามารถ สร้างอาชีพเป็นอาชีพที่สามารถเฮ็ดให้เฮา อ่าพออยู่พอกินพออยากพอกิน ครับ เอฟ ซี บ่บ่แม่นว่าเป็นอาชีพที่ทำแล้วรวยรวยกะด้อกะเดี้ยแบบนั้นบ่แม่นเด้ครับ เอฟ ซี ครับ คือเฮาเฮ็ดไปแล้วเฮา ให้เฮาได้พออยู่พอกินได้มีอยากมีกินส่ำนี้ ก็คือสิเป็นความฝันของ เอฟ ซี เขาหลายๆคน ก็คือสวนไผ่อยู่สบายเคยฝันมาณ ณโจณปัจจุบันนี้ก็ ก็พอได้พอกินครับ เอฟ ซี ถึงจะมีหลายๆคนคอย คอยว่าคอยติคอยคอยนินทา อ่าถ้าเว้าพื้นว่าเฮานี่โอ้ยจั่งซั้นจั่งซี้เฮาบ่ดีเฮาบ่มีราคาเฮา ปลูกแต่แนว จั่งซี้ มันเป็นคำเว้าของคน ที่เข้าหู อาจจะเข้าหูของ เอฟ ซี เฮาทุกคนด้วยซ้ำไปว่า เป็นหยังจั่งมาปลูกแนวจั่งซี้ ปลูกแบบนี้ไผ่อย่างนี้ เอามาปลูกทำไม เนาะ เอฟ ซี มันเป็นแบบนี้แหละคือคำเว้าของคน แต่คนที่เว้าน่ะบ่เฮ็ดคือเฮาดอกครับ เฮาบ่ต้องเว้านำพระเจ้าเฮาเฮ็ดอย่างเดียว เฮ็ดให้คนที่เว้าให้เฮาแล้วเฮ็ดจั่งใดให้เขาเจ้าได้ มาเฮ็ดนำก้นเฮา คือจั่งสวนไผ่อยู่สบายตอนนี้ คนที่เคยยิ้มเยาะเย้ยคนที่เคยนั่งเบิ่ง สวนไผ่อยู่สบายตอนนี้ลอยปลูกแล้วก็มีครับ เอฟ ซี ครับ ลอยปลูกลอยซื้อลอยขาย <laughs> เป็นจั่งใดเจ้าจื่อบ่ซั่วเจ้าสิซั่วเจ้าสิได้ลอยน่ะแสดงว่าความคิดเจ้าไปไกลเติบ แสดงว่าเขาเจ้าอยากติด อยากนำแบบ อยากนำฮอยเฮาคักอยู่เขาเจ้าก็จั่งได้เริ่มเฮ็ด เริ่ม เริ่มปลูกคือเฮาแสดงว่า เริ่มเห็นข้อดีแล้ว คนที่เว้าให้เฮาจั่งหันกลับมาปลูก ให้เฮา เอ้า เว้าเรื่องต้นพันธุ์แล้วก็เว้าเรื่องผู้ปลูก <laughs> สวนไผ่อยู่สบาย สวัสดีครับ พ้อกันใหม่เด้อ เอฟ ซี เด้อ คลิปหน้าพุ่นล่ะ <laughs> ไปก่อนเด้อ